เมียวนี่นี่นี่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อน
อืม
หวัดดีจ้า
ครับเฮ้ย
เอาเหมียวก่อนเหมียวก่อนเร็ว
เออ
เหมียวก่อน โอ้ยเสียงแค่นั้นเอง
อืม เออ
เออ เสียงแค่นั้นนะแมวเมียว เมียว โอ้ยอ้วนนะเนี่ย
ครับก็อาหารនៅលេងប្រូណាពេក
อ้วนนะเนี่ย
เวลาเวียนี่นมแม่เวียก็
กี่เดือนแล้วนี่
เดือนกว่าบาท
ว้ายเดือนกว่าเริ่มเลยว้ายเดือนกว่าแล้วเนี่ย
เดือนเดือนนิดๆตัวผู้อะ
หนูตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ย ตัวผู้บ่ ว้ายเสียงไม่มีเลย
แค่หายเสียงเก็บปะเนี่ยหาย
ว้าย แล้วหายไปจะหาเจอบ่นี่เหรอ
จำตัว
ไม่มีเสียงอย่างเงี้ยหายจะหาเจอบ่นี่
เอาเวียมาเลงเวียชอบ คือบ้านงุยตึกเอาเวียแบบ
อืม ชอบวิ่งเล่นอื
វាច្រើនតូន ដល់ពេលខ្ជិលងូតទឹកឲ្យ
ม บ่โอ้ย
អាធំធំ
อืม เมียว เมียว
ឃើញតែស្ដីចូលខំតិចវា តែ ម្លែងអានោះ ខំបានឃើញនឹងតម៉ៅ
บอกเมีย ว เมียว
ហើយវាហាត់លេងហើយមិនវាខ្លាចគេខ្លាច មនុស្សខ្លាចរត់ខ្លាចអីតែចាំតែមើលមិនឆ្កែខំ វាម្ដង
หน่วย เมียว เมียวเมียว
គេរត់
เมียว
វាទៅលក់ឲ្យយាយឆងចមនោះហើយបានទៅនៅម្ដង
นี่นี่อืม
បាទ នៅនឹងឯអំពើដាននោះអីនេះដាននោះហើយ
บอก
បានដានជា
กี่สั่งค่ะ
បាទអូ តែវា យូរហើយចេះ បានយកទៅឲ្យគេ
สเอเต้คำตะจี สเอเต้คำตะจี
តាំងតែមុនកូវីដអើយបាទ
อืมอืม
កូវីដមក បានទៅเลยស្ដេះយ៉ាវเลยគាត់ឃើញទិញតែម្ដងហើយបាទ
บอก
ទិញទៅស្ដេះលេងគេងូតថាបាត់ទៅខ្ញុំមើលយំ
อืม
មកគិតថាធូមកប្រាប់
เมียว
ចាំយ៉ាងល្អ
น่ารักเอง อะไรกัดหูไม่รู้นะ
បាទគាត់ភ្លើแป๊บเดียวเองចេញមកក្រៅផ្ទះបាត់เลยគាត់ថាចុះ
บอก
បាទចាត់ទៅទៅ
อืม
ខ្លាចតែលក់របស់
บอก
ចេញមកក៏ដើរវល់លេងបានលក់របស់បានលក់របស់เลยគាត់ថា
อืม แมว
ឡើងពីបីថ្ងៃហើយគាត់ជន់បញ្ញាហើយ
โอ้ยมนุษย์ដាច់គ្នាឯងគឺឯងតាម រួមមៀវ តាមរួ ចកេ
បាទ វា ចាំតែ វាទូចចេះហើយបាទ
រួមឃើញទេ បាត់
គិតមកយក នឹងតឡាត ឆងចោមហើយរ៉ាត់ទូធូគ្នាមកនឹង នឹងវត្តលង ពូ អេលងពូហេង
យំ ឡង อืม บอกอ๋อ นี่น่ารักนะ เดือนกว่าเองตัวเริ่มเลย น่าจะเกือบสองเอ้ยโลกว่าแล้วนี่
បាទអើយ
โลกว่าแล้ว
ពីបីខែធំហើយធំប៉ុនហាំ ប៉ុនណាមិញហើយ បាទពីមិញ
โอ้ แมวพันธุ์อะไรนี่
បើសៀបាទ
เปอร์เซียโอ้น่ารักเปอร์เซีย
<laughs>
นึกว่าเออดูเขาแอบเล่นคนเดียว
បាទ
เฮ้ย
มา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 โอ้ นี่เร็ว มาลงมา
เหมียวจ๋า
มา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 
เหมียว
มาเร็ว
เหมียว
สัตว์สะเดยเดี๋ยว เดี๋ยวยกเดี๋ยวเราเวลาเด็ดเรียกหมดแสดงกี่ตัวลิง
เหมียว อืม
เคย